ก็คุณตำรวจเบิกมาประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อย กว่าคันนี่แหละ หนึ่งหมื่นสามร้อย กว่าคันนี่แหละก็ มูลค่ากี่บาทก็ไม่รู้อ่ะผมพูดตรงนี้นะมันไม่ทันนะทุกคนเพราะว่า ADV หนึ่งหกศูนย์ มันสุดแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ บางคันก็อาจจะไม่ถึง ยิ่งซ้อนสองอาจจะได้แค่หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด โอ้โห ขนาดเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเดิมๆผมยังตามไม่ทันเลยทุกวันเนี้ย ADV หนึ่งหกศูนย์ ที่ผมขี่อยู่นะเอออะไรติด back order ผมรู้แล้วว่าทำไม ที่แท้ก็เขาเอาอะไรอ่ะไป ผลิตรถพวกนี้แหละ ผลิตให้รถตำรวจไทยนี่แหละหมื่นกว่าคันนะ โอเคสวัสดีครับทุกคน สวัสดีวัยรุ่นที่ขี่ ADV หนึ่งหกศูนย์ ทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึง ความรู้สึกนะ ที่หลังจากทราบข่าวมาว่า ADV หนึ่งหกศูนย์ ของเราอ่ะกลายเป็นรถที่จ่าสายตรวจไปแล้ว คือกลายเป็นรถตำรวจไปแล้วนะทุกคน ตอนเนี้ย คือแบบ เอ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะ คือตอนผมซื้อมาแรกๆเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนขี่เว้ยทุกคน ก็คือช่วงแรกๆเนาะ ADV หนึ่งหกศูนย์ อ่ะไม่ค่อยมีคนขี่เท่าไหร่คนขี่ยังไม่ค่อยเยอะเท่าพวก พี ซี เอ็กซ์ เท่าคลิกหนึ่งร้อยหกสิบเนาะผมก็เลยเลือกซื้อมาด้วยที่ด้วยความที่ว่าผมชอบรูปร่างรูปทรงรถประมาณนี้ด้วยก็เลยจัดมาเลย ADV หนึ่งหกศูนย์ สีดำด้านที่ทุกคนเห็นอยู่ในคลิปนี้ที่ผมขี่อยู่อ่ะทุกคนตัวนี้แหละ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมตอนนี้ช่องของผมก็เปิดสร้างรายได้ได้แล้วเนาะก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ทำให้ช่องน้อยๆเล็กๆอย่างผมอ่ะมีผู้ติดตามถึง หนึ่งพันสี่ร้อย คน ก็รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากเนาะตอนนี้ก็สร้างรายได้ได้แล้วอาจจะได้ไม่เยอะหรอก เพราะว่าแต่ละคลิปมันได้ไม่ค่อยเยอะเนาะทุกคนเพราะว่าช่องซับมันน้อยแล้วก็ยอดวิวมันก็น้อยน้อย ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับอ่ะ มาเข้าหัวข้อ ADV หนึ่งหกศูนย์ ดีกว่า ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเอ่อ ทำไมเป็นแบบนี้วะ <laughs> แค่นั้นแหละ แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกแย่เท่าไหร่เนาะก็เจ้า ADV หนึ่งหกศูนย์ เป็นรถที่ สมรรถนภาพดีครับขับขี่ไกลได้ขับขี่ตรวจได้แต่ว่าถ้าให้ไปตามเด็กแว้นมันก็ไม่ทันหรอกถ้าพูดตรงๆเนาะ ตามเด็กแว้นตามเวฟปีศาจตามอะไรพวกเนี้ย ไม่ทันหรอกตามบิ๊กไบค์ก็ไม่ทันแต่ถ้าเป็นรถสายตรวจเอาไปตรวจตามหมู่บ้านตามชุมชนตาม เมืองอะไรเงี้ยตรวจดูว่าใครเสพยาเสพอะไรไหมก็โอเคดีเลยระดับหนึ่งเลยแหละดีมากๆเลยแหละ เพราะว่าเจ้า ADV หนึ่งหกศูนย์ น่ะเป็นรถที่คล่องตัวมากๆเนาะคล่องตัวมากๆนะในเมืองอ่ะมุดง่ายอะไรง่ายเนาะเพราะว่า เออทุกคนอาจจะดูแหละว่ารถมัน คือทุกคนที่เห็นครั้งแรกอาจจะแบบคิดว่ารถมันใหญ่อะเนาะแต่พอมันไม่ได้ติด crash bar ติดอะไรมันไม่ได้ใหญ่เลยนะมันมุดง่ายเลยนะมุดสบายมากมุดมุดง่ายกว่าพวกคลาสสามร้อยห้าสิบซีซีเนาะ ก็ข้อดีของมันก็ประมาณนี้รวมถึงประหยัดน้ำมัน ใต้ยูบ็อกกว้างก็ใต้เบาะกว้างนั่นแหละสามารถใส่ของใส่อะไรได้เนาะตำรวจก็เลยแบบ อยากได้มั้ง เออ น้ำมันก็เติมข้างข้างหน้าถัง ถังน้ำมันก็ใหญ่อีก แปดจุดหนึ่ง ลิตร ก็ขี่ได้ไกล บวกกับประหยัดน้ำมันอีก สี่สิบ โลลิตรเนี่ย โอ้โห ประหยัดมากเลยนะทุกคนสำหรับรถคลาสหนึ่งร้อยหกสิบซีซีเนี่ยถือว่าประหยัดมากนะ ก็อาจจะเป็นข้อดีที่ตำรวจเล็งเห็นว่า เฮ้ย นี่แหละ เอาคันนี้แหละมาเป็นสายตรวจ <laughs> เอาไว้ตรวจตาความสงบสุขของชาวบ้านเขาเนาะ ก็คุณตำรวจเบิกมาประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อย กว่าคันนี่แหละ หนึ่งหมื่นสามร้อย กว่าคันนี่แหละ ก็ มูลค่ากี่บาทก็ไม่รู้อ่ะ แต่ตกอยู่ที่คันละ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทมั้ง เห็นในข้อมูลในข่าวเนาะ ก็ราคาประมาณนี้เนาะ ก็แพงกว่าราคาเดิมเยอะเลยอะเนาะทุกคน ของผมก็จบสดมาก็ประมาณแสนห้าพันเองอะ <laughs> ราคาอาจจะเวอร์เกินจริงไปนิดนึง แต่ ก็เป็นรถราชการอะเนาะ ก็เข้าใจอะเนาะ คือผมไม่เข้าใจว่าทุกคนจะคิดยังไงบ้างเนาะสำหรับรถที่ เราขี่อยู่ทุกวันเนี้ย ADV หนึ่งหกศูนย์ เนี่ยที่ผมขี่เนี่ย ทุกคนจะรู้สึกยังไงเนาะเมื่อมันกลายเป็นรถสายตรวจไปแล้ว แต่ผมก็รู้สึกว่า มันจะไหวเหรอวะ <laughs> แค่นั้นเลย ผมรู้สึกว่าแค่ว่าแค่ว่ามันจะไหวเหรอ ก็คือเอาตรงๆนะ ถ้าขี่ตรวจตาในเมืองอ่ะ มันทำได้แหละ แบบไม่ต้องอะไรมากมายเนาะ ไปตรวจตาเข้าดูเข้าซอกเข้าซอยอ่ะ คือสบายเลย เพราะว่ารถมันเบาะ เบาะกว้างนั่งได้สองคนสบายๆ เบาะนั่งสบายใต้ยูบ็อกกว้างสามารถใส่ของได้ น้ำมันก็เยอะเติมได้ตั้ง แปดจุดหนึ่ง ลิตร แถมประหยัดน้ำมันอีกต่างหาก เข้าใจอยู่ว่าเป็นอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเอา ADV หนึ่งหกศูนย์ ไปตามเด็กแว้น อ่า ทุกคนคิดดูนะ เอา ADV หนึ่งหกศูนย์ เลยอะไปตามเด็กแว้น พวกบิ๊กไบค์ พวกอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มันจะทันเหรอ ผมพูดตรงนี้นะ มันไม่ทันนะทุกคน เพราะว่า ADV หนึ่งหกศูนย์ มันสุดแค่ร้อยยี่ บางคันก็อาจจะไม่ถึง ยิ่งซ้อนสองอาจจะได้แค่ร้อยสิบหก ร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบแปด โอ้โห ขนาดเวฟร้อยยี่สิบห้าเดิมๆผมยังตามไม่ทันเลย ทุกวันเนี้ย ADV หนึ่งหกศูนย์ ที่ผมขี่อยู่นะ ยังตามไม่ทันเลย คือถ้าเอา ADV หนึ่งหกศูนย์ ไปตามเด็กแว้นตามจับพวกอะไรเนี่ย โอ้โห เด็กแว้นยิ้มหวานเลยอะ คือตามไม่ทัน ตามไม่ทันจริงๆนะทุกคน คือแบบต้องเข้าใจว่าตามไม่ทันเลยนะ คือมันอาจจะบิดได้แบบ ได้ร้อยยี่สิบห้าแล้วกันนะให้สุดๆเลยร้อยยี่สิบห้าแต่สุดท้ายก็ตามเด็กแว้นไม่ได้อยู่ดี เพราะเด็กแว้นมันบิดทีร้อยสี่สิบร้อยหกสิบเนี่ยมันไปทำอะไรมาก็ไม่รู้อะรถแรงขนาดนั้นอะเอาเวฟร้อยสิบไปบิดได้สักโอ้โห ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบมึงทำได้ไงวะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเก่งอะไรขนาดนั้นวะ โอ้โหเก่งชิบหายเลยเด็กแว้นสมัยเนี้ย ก็รู้สึกว่าถ้าเอาไปตามเด็กแว้นเด็กอะไรจริงๆอ่ะมันก็คงไม่ทันหรอก มันคงไม่ทันแน่นอนนะทุกคนก็ผมก็รู้สึกประมาณนี้เนาะ มันเอามาตรวจได้แหละแต่ว่ามันไม่เหมาะสำหรับตามเด็กแว้นเนาะผมคิดว่าโอ้โหเด็กแว้นยิ้มหวาน <laughs> ยิ้มหวานเจี๊ยบเลยแหละ <laughs> ก็นี่คือความรู้สึกของผมเนาะที่ ADV160 กลายเป็นรถตำรวจไปแล้ว ก็เออ ADV160 มันก็มีข้อเสียยิบยิบย่อยอยู่นะก็คือ ยังไงอะ top speed มันได้น้อยอันนี้ก็พูดไปแล้วเนาะข้อเสียยิบยิบย่อยๆของมันก็คือเออ จะว่ายังไงอะอาจจะเป็น อืมอะไรดีอะ อ๋อ นึกไม่ออกว่ะเพราะว่าข้อเสียที่ผมพูดไปมันก็หมดแล้วเนาะเพราะว่าตำรวจเขาน่าจะไม่เจอปัญหาอะไรพวกนี้หรอก ก็คือปัญหายิบย่อยๆเนาะเช่นพวกอ่าอะไรติด back order เอออะไรติด back order ผมรู้แล้วว่าทำไม ที่แท้ก็เขาเอาอะไรอ่ะไปผลิตรถพวกนี้แหละ ผลิตให้รถตำรวจไทยนี่แหละหมื่นกว่าคันนะ โอ้โหถึงว่าอะไรมันติด back order ไม่รู้เกี่ยวไหมแต่คิดว่าน่าจะเกี่ยวนะ คือเอาอะไรไปผลิตรถใหม่ เออ โอ้โห ถึงว่าอะไรมันติด back order เออ โอ้ยแบบนี้ แบบนี้แย่เลย <laughs> ก็ คลิปนี้ผมก็มาพูดความรู้สึกเนาะว่ามันรู้สึกยังไงบ้างเนาะก็ ถ้าพูดสรุปตรงๆเนาะก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษหรอกก็รู้สึกดีแหละที่ตำรวจเขามี ADV160 ขี่เนาะก็จะได้เหมือนเหมือนกันเนาะ <laughs> จะได้มีรถที่แบบ เออดูเท่ดูหล่อหน่อยดูดุดันหน่อยดูรูปร่างรูปทรงทันสมัยขี่เหมาะกับสายตรวจ เออเหมาะกับการขี่ตรวจเออเด็กแว้นกลัวเลยเห็นรถคันนี้เด็กแว้นกลัวเลย อะไรประมาณเนี้ย โอเคครับทุกคนก็ขอสรุปคลิปนี้เลยเนาะก็รู้สึกยังไงบ้างสำหรับคุณตำรวจนะที่เบิกเจ้า ADV160 มาเป็นรถสายตรวจนะความรู้สึกของผมเลยเอาจริงๆเลยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากหรอก แต่ มันก็มีรู้สึกเคืองๆนิดนึงเนาะที่ผมเลือกซื้อเจ้า ADV160 มาเพราะว่า รถอ่ะคนมันขี่น้อยขี่ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่ายังไม่ใช่รถกระแสแต่ว่าผมชอบทรงรถนี้มันเท่ดีจริงๆผมเอาพวก พี ซี เอ็กซ์ หรือคลิกหนึ่งร้อยหกสิบก็ได้หรือข้ามไปสามห้าศูนย์ก็ได้เงินผมเหลือ เงินผมเหลือข้ามไปก็ได้แต่ว่าผมอยากได้รถหนึ่งร้อยหกสิบซีซีที่แบบ เอาไว้ขี่ในเมืองขี่ในอะไรมุดง่ายๆอ่ะทุกคนแค่นั้นเลยส่วนพวกคลาสสามร้อยห้าสิบซีซีมันก็ดูใหญ่เทอะทะเกินไปเนาะผมก็เลยแบบตัดสินใจเลือกเจ้าเอาเจ้า ADV160 เพราะว่ามันมุดง่ายอะไรง่ายเนาะมันคล่องตัวทุกคนแค่นั้นแหละแต่ทีนี้พอมาเห็นตำรวจเบิกได้เออก็รู้สึกดีหน่อยแหละเพราะว่าโจรอะไรจะได้กลัวๆหน่อยเนาะไม่ขโมยเจ้า ADV160 ไปเนาะเพราะว่าคิดว่าเป็นรถตำรวจ แค่นั้นแหละก็รู้สึกดีอยู่ครับที่มีเพื่อนขี่เนาะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนาะขี่เป็นเพื่อนเนาะก็รู้สึกดีจริงๆ <laughs> รู้สึกดีมาก ก็โอเคครับทุกคนสำหรับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละก็อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่เนาะก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยจริงๆก็มาบ่นมาพูดมาอะไรเฉยๆแหละตามภาษาคนใช้ ADV หนึ่งหกศูนย์ เนาะ ก็คลิปนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปผมขอบคุณอย่างสุดซึ้งจริงๆครับ ที่ติดตามจนทำให้ผมมีรายได้ขอบคุณครับเออตำรวจนะเห็นไหม <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกมีใบขับขี่ <laughs> บ๊ายบาย